ฮัลโหล ฮัลโหลพี่พูนโอนมาหรือยังอะคะ
ได้เรื่องแล้ว ปราวัติปราวัติรุ่นตอนเป็นยิ่งได้แล้ว
พี่ส่งสลิปมาให้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้น้องต้องจ่ายค่าหอแล้วนะ แต่พี่ไม่โอนมาน้องไม่ได้จ่ายค่าหอนะคะพี่ พี่โอนมาตอนไหนอะคะ
เดี๋ยวพี่โอนไปให้นะ
มาแต่ไหน
กูไปเหี่ยว
กับเมียไม่เคยแล่งปลอเลยไม่เคยพูดปลอเลย ไอ้นี่แล่งกับใครน้องจ้าน้องจ้ามึงแล่งกับใคร
ว่าเพื่อนรุ่นน้องมันชอบได้ตำรวจ
เดี๋ยวเห็นว่าน้องจ้าน้องจ้าไหน
ยังไม่ติดนายร้อยตีกูเรียกปลื้อปีมวดนะทุกบ้าเหรอ
ลูกออดดีตายอยู่ไปโอนให้ใครตั้งสี่พันอ่ะ สี่พันนี่ขายได้อ่ะ
ว่ากูเมาบ่อปลาเขา เมาบ่อปลาแกจ้ำกองว่าไววิทย์ช่วงหน้าแรงขาบอก็เอาที่ปันซึ่งน้ำมันนั้นอยู่แก่เรา
เห็นว่าโอนมาตั้งเป้เลยโอนตั้งเป้เลยไอ้ได้
คือเจ้ากองบ่อว่าวิทย์ก็ไม่ขาดทุนเพราะในบ่อนั้นโอนตั้งปี
บ่อปลาได้แค่ไม่ดุกไม่จอดมีแต่โอนเป้อะ
แต่กูทำปลื้อรู้
กูได้ยินนี่เป็นไหวได้ช่องสลิปช่องสลิป
ว่าในบ่อมันมีโอนกับสลิด <laughs> กูจัดไอ้เปรตนู้ตาแห่ไปต่อเดียว
แม่เอ้ยแม่กูรู้เป๊ะ แรงเดี๋ยวใจนี่ ปีช่องต่างไล่ช่องต่างไล่ไอ้ได้
ว่ารอบบ่อปลานก็ปลูกเปล่าแล้วเปล่ามันล้นลงไปตั้งลาย
เออฮอกอยู่ในปนเล่มกลุ่มเทปนู่นแหละ คนเรานี่ฉลาด แล้วไม่ยอมรับ วิดปลานี่ต้องใจขาอ้อกันเนอะ มีขาอ้อกันเนอะวิดปลา
ว่ากูจ้างก็ทำยานุ่มไปเลี้ยงคนวิดปลา
ยานุ่มนี่ก็ทำกับแปลงไงได้ ทำยานุ่มนี่ทำกับแปลงไงได้ ทำยานุ่มนี่ทำกับแปลงไงได้ แปลงโกกิ แปลงไงได้ทำยานุ่มมัน
แปงโกกิ
น่าร้อยนะกรอบนอกหนุ่มในนะ คนใจถ้าแฉงเมียแล้วไม่เจริญ
เนี่ยกูแจงกูด้อย
กูได้ยินนี่ เตือนบอกว่ากวนไปโรงพยาบาลเลยตึงกูเป็นเนื้อลายใช่ไหม เป็นเนื้อลายใช่ไหม
ไม่จ่ายว่าข้างบ้านก็ทำเนื้อหัวอุ่น ถึงทีนี้ก็ทำกูเอาเนื้อกิโลกว่ากูไม่เอากูเอาปลาลาย
เอ๊ะแต่ว่าไม่นานตายโอง
ว่าหัวมันยังอ่อนก็แค่ไหนเอาก็ว่าต้มไม่นานก็เปื่อยดูโครงกันหาย
เห็นว่าสิมาวันมาแรงสิมาวันมาแรง
ไม่จ่ายว่าถ้าไม่จ่ายตังค์รถอันที่มาวันก็มาแรง ชม เอส เค และ เอ็ม สิบหก สามแปดปืนพกทั้งสามห้าเจ็ดลูกเม็ดอยู่ใน เตรียมตัวทำลงและจะต้องตายโหงด้วยปืนไทยๆหักคอไอ้เทง สู้รบกันเองอย่าหักคอกู เลย จะไม่นี่จีบเมียเปือนอย่างเลย เมียเราจึงโยไม่ช่วยโยไม่งาม แต่วันแต่งงานกูหมดเป็นเส้น
ร่าวาดนู่นนะ
ไงไรลายปรีด คนเด็กจีบเมียกูเจอได้ อย่าหน่อยอ่ะ เจอได้ก็ อย่าหน่อย เจอดูดูเยอะ ครับ เจอเปรตเปรต ไก่ตังไห้ เพื่อนตังไห้ครับ ตังไห้นานเลยไป ตังไห้แต่กล่าวติดร่างนู้นครับ ติดร่างแล้วนะ นายดูหน่วยนำคุณดิ นำคุณวันชอบครับ วันชอบ ใช้ได้ใจนำคุณวันชอบวะ ไม่ได้ยิ่งคุณวันชอบแล้วไปนอนไม่หลับครับ วันนี้ได้ตั้งจบเดี๋ยวไป ไม่ที่กับเนี่ยจำตาอยู่ครับ ต้อยเม็ดยวกแล้วกู ดอนใจอุ้งบูปริดนี้ปล่อยน้องปล่อยเมียปล่อยลบมันว่า ลบมันว่าลบว่าอย่าอยู่อย่าอยู่ดอนใจอุ้ง
ไปขอพม่าจ้ะ
โอ้นี่ประมาณนะ แค่ได้